ในทางพระพุทธศาสนา เข้าพรรษาไม่ใช่แค่เทศกาล แต่คือโอกาสสำคัญแห่งการสะสมบุญอันยิ่งใหญ่ ทั้งการขัดเกลาตนเองและการอุทิศเพื่อผู้อื่น หากใครกำลังมองหาวิธีทำบุญให้ได้บุญมาก เสริมบารมีอย่างถูกทาง วันนี้ รายการเติมใจด้วยธรรมขอนำเสนอแนวทางที่ชัดเจนตามหลักพระพุทธศาสนา แต่ก่อนอื่นนั้น ขอให้ท่านผู้ฟังทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงการทำบุญและผลของบุญก่อน เพราะการทำบุญไม่ใช่การแลกเปลี่ยน ที่ทำแล้วจะได้ผลทันทีทันใด ทุกอย่างเป็นไปตามวงล้อแห่งกรรมของบุคคลนั้นๆ คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่า ทำไมบางคนทำบุญแล้วชีวิตดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น แต่บางคนทำบุญแล้วกลับไม่เห็นผล บางครั้งชีวิตยังยากลำบากกว่าเดิม ในทางพระพุทธศาสนา มีคำอธิบายที่ละเอียดลึกซึ้ง และหากเข้าใจอย่างถูกต้อง เราจะไม่เสียศรัทธาในการทำความดี และสามารถใช้ช่วงเข้าพรรษานี้พลิกชีวิตได้จริง เพราะผลบุญ ผลกรรม ไม่ได้ให้ผลทันที และไม่ใช่แค่เรื่องของทานอย่างเดียว ดังนั้น การทำบุญในช่วงเข้าพรรษานั้น ยิ่งทำด้วยความตั้งใจ ด้วยใจศรัทธาและสม่ำเสมอ ยิ่งได้ผลบุญใหญ่อเนกอนันต์ ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นในชาตินี้ แต่ยังเป็นเสบียงบุญสำหรับภพหน้าด้วย ในช่วงเข้าพรรษา การถวายของต่างๆแด่พระภิกษุสงฆ์ไม่เพียงเป็นการอุปถัมภ์พระศาสนา แต่ยังเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่และต่อเนื่องสามเดือนเต็ม และหากถวายอย่างถูกต้อง ด้วยเจตนาดี จะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม วันนี้ รายการเติมใจด้วยธรรม จะมาพูดถึงการถวายสิ่งของต่างๆในช่วงเข้าพรรษา และผลบุญที่จะได้รับ หนึ่ง ผ้าอาบน้ำฝน คือผ้าสำหรับใช้ในช่วงพรรษา มีความสำคัญตามพระวินัย เป็นของที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ถวายได้ในช่วงนี้โดยเฉพาะ ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าผู้ถวายของจำเป็นตามพระวินัย มีอานิสงส์มาก เสริมบุญให้เจริญรุ่งเรือง ไม่ขัดสนสิ่งจำเป็น สอง เทียนพรรษาหรือหลอดไฟ คือแสงสว่างที่พระใช้ในการศึกษาธรรมหรือปฏิบัติธรรมช่วงกลางคืน ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าเป็นผู้ถวายแสงสว่างแห่งธรรม ส่งผลให้ปัญญาสว่างไสว พ้นจากความมืดมัวในชีวิตและจิตใจ สาม สังฆทาน คือการถวายของจำเป็นแบบไม่เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่ง แต่ถวายแด่สงฆ์หมู่คณะ ซึ่งของที่นิยมใส่ได้แก่ของใช้จำเป็นเช่นสบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก ข้าวสาร อาหารแห้งเป็นต้น ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าได้บุญสูงมาก เพราะถวายโดยไม่เลือกเจาะจง ถือเป็นบุญบริสุทธิ์ ส่งผลให้ได้รับของที่จำเป็นครบถ้วนในชีวิต ไม่ขาด ไม่จน สี่ ยารักษาโรค คือของใช้ที่ช่วยบรรเทาโรคภัยของพระภิกษุ เช่นยาแก้ไข้ ยาแก้ปวด ยาแก้ท้องเสีย ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าเป็นบุญในการช่วยต่อชีวิต หรือบรรเทาทุกข์ เป็นบุญใหญ่ที่ส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืน หายเจ็บหายไข้ ห้า ผ้าไตรจีวร คือผ้าสำหรับตัดเย็บเป็นจีวร อังสะ สบง ที่ใช้สวมใส่ประจำวัน ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าจะส่งผลให้ชีวิตมีเครื่องนุ่งห่มไม่ขาดแคลน มีความมั่นคงทางการเงิน และการดำรงชีวิต หก บริจาคปัจจัย หรือเงิน เพื่อทำนุบำรุงวัด ตามสมควรแก่เหตุ คือปัจจัยที่มอบให้วัดหรือพระสงฆ์ เพื่อใช้ในกิจของสงฆ์ เช่นบูรณะวัด สร้างศาลา ถวายค่าน้ำค่าไฟ ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าช่วยต่ออายุพระศาสนา เกิดบุญใหญ่ในภพหน้า ชีวิตเจริญ มีทรัพย์ไม่ขาดแคลน เจ็ด ถวายหนังสือธรรมหรือสื่อธรรม คือการถวายตำราเรียนพระปริยัติธรรม หนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมสำหรับฆราวาส ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าเป็นการถวายธรรมทาน ซึ่งเป็นบุญที่สูงกว่าวัตถุทาน เพราะให้แสงสว่างทางปัญญา ส่งผลให้ชีวิตพบทางพ้นทุกข์ แปด ถวายผ้าไตรเข้าพรรษาหรือผ้าไตรครอง คือผ้าไตรครบชุดสำหรับพระสงฆ์ใช้บวชหรือจำพรรษา ผลบุญที่ได้ เชื่อว่าได้บุญใหญ่เทียบเท่าการร่วมส่งเสริมการบวช อานิสงส์ช่วยให้ได้เกิดในตระกูลสูง พบพระพุทธศาสนาในทุกภพชาติ จะเห็นได้ว่าการทำบุญเข้าพรรษาด้วยสิ่งของต่างๆ ดังที่กล่าวมานี้ ล้วนส่งอานิสงส์ผลบุญมหาศาล แต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือ การทำบุญด้วยใจเศร้าหมอง คือทำเพราะกลัว ทำเพราะอยากรวย หรือทำเพราะกลัวตกนรก บุญที่ทำแบบนี้ เหมือนเราหว่านเมล็ดลงบนหิน ผลอาจไม่เกิด หรือเกิดแต่น้อยและไม่ยั่งยืน พระพุทธองค์ท่านจึงสอนว่า บุญต้องประกอบด้วยเจตนา ศรัทธา และเมตตา เมื่อสามสิ่งนี้ครบ บุญจึงเกิดอย่างบริบูรณ์ และการทำบุญแบบยิ่งใหญ่ ไม่ได้แปลว่าต้องถวายเงินมาก แต่คือการทำด้วยใจที่ใหญ่ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า แม้เพียงเศษผ้า หากให้ด้วยศรัทธา ก็ย่อมได้บุญมาก แต่ถ้าให้ด้วยใจหยิ่งยโสหวังโอ้อวด แม้เงินแสนก็ไร้ผล นอกจากทานที่เป็นการให้ เราควรเสริมศีลและภาวนาด้วย การรักษาศีลไม่ใช่แค่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ แต่คือการละบาปทางกายและวาจา ศีลก็เหมือนคันนา ถ้าไม่มีศีล บุญก็ไหลออกหมด เหมือนน้ำไม่มีที่เก็บ การเจริญสมาธิภาวนา แม้วันละไม่กี่นาที นั่งเงียบเงียบหายใจเข้าออก รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน ก็เหมือนเรากำลังรดน้ำ ให้ใจตนเองสงบ การทำบุญแบบลึกซึ้งอีกอย่างหนึ่ง คือแผ่เมตตา เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ศัตรู แต่คือคนที่เราเคยผูกกรรมไว้ การแผ่เมตตาคือการตัดบ่วงกรรม ยิ่งทำ ยิ่งเบา ยิ่งโปร่ง ยิ่งพ้น และเหนือสิ่งอื่นใด บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการชวนคนอื่นให้ทำดี แม้เราจะไม่มีทรัพย์ ไม่มีเวลา แต่ถ้าเราชักชวน บอกต่อ สร้างแรงบันดาลใจ เราก็ได้บุญเท่ากับเขา เพราะบุญไม่ใช่แค่การทำ แต่คือการเป็นสะพานให้บุญเดินทาง พรรษานี้อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปกับแค่พิธีกรรม ให้เราใช้เวลานี้กลับมาอยู่กับตน ตั้งใจละชั่ว ทำดี ทำจิตให้บริสุทธิ์ แม้เริ่มต้นจากเล็กๆ แต่ถ้าทำทุกวัน ทำด้วยใจที่ศรัทธา วันหนึ่ง ชีวิตคุณจะเปลี่ยน ไม่ใช่ด้วยโชค แต่ด้วยบุญที่เกิดจากมือคุณเอง ขอให้พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการตื่นรู้ เป็นพรรษาที่จิตใจคุณกลับมาสว่าง เป็นพรรษาที่กรรมเก่าหมดไป และบุญใหม่เริ่มผลิดอกออกผล สัพพปาปัสสะ อักการะนัง กุศลสูปสัมปทา คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม นี่คือทางแห่งความเจริญแท้จริง ขออนุโมทนาบุญ และขอให้แสงธรรมส่องใจคุณ ส่งผลให้ชีวิตมีทางออก มีปัญญาและมีสติ ในทุกลมหายใจแห่งพรรษานี้ครับ วันนี้รายการเติมใจด้วยธรรม ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ